สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาเซอร์ไพรส์ทุกคนนะคะ เราก็เปิดบ้านเลยนะคะทุกคน อุ๊ย อะไรอ่ะ อุ๊ย ทุกคนเดี๋ยวให้ดูนะคะ เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวแป๊บนึง น้องกำลัง นอนอยู่นะคะ นี่ ตื่นได้แล้ว ฮะ อะไรเหรอ ไปอาบน้ำแป๊บ โอเค
ทำไมไม่ถึงเก็บไว้นี้ล่ะ
อุ้ยเก็บไว้อันนั้นมันหายตัวจริง เก็บไว้ที่นอนนั่นแหละ ดึงออกให้หน่อย วาง โอเคนะคะ เปลี่ยนชุดน้องเลยค่ะ ไปอาบน้ำ
ถามก่อนสิ
น้องมาเปลี่ยนชุดอาบน้ำก่อน
ในนั้นถอดเสื้อผ้าไป
น้องจะล้าง โอเค น้องม้าโพนี่นะคะ เอาชุดวางค่ะอ๋อ เอามือหนีก่อน อ๋อ น้องมาถอดอันนั้นทำไม อันนี้ที่ สบู่ มุ้ยยังไม่ได้ถูสบู่เลย
น้องไปไหน
น้องอาบน้ำ
ไปบือขึ้นมา
ถูให้น้องเสร็จแล้วนะคะ อาบน้ำเสร็จแล้วใส่ชุดออกไปเลยค่ะ นี่ข้ามอยู่เขานอนหลับ เขาขี่รถนอนหลับ เสร็จแล้ว น้องก็เปลี่ยนชุดนอน ก็เอาน้องวางไว้นอน
แล้วก็ถอดเสื้อผ้าออกปิดผ้าไว้คนเห็นอีกปีนะคะ
น้องเปลี่ยนแต่งชุดเสร็จแล้วค่ะ ดูค่ะ
นี่ค่ะ
โอเค เปลี่ยนไว้ตาค่ะ ว้าว น้องสวยมาก อุ๊ย อะไรเมื่อกี้นี้คะ ขอ ติดไว้แน่นก่อน
ป้าปิดตรงนี้ไว้ก่อนนะ แล้วก็หันหลังไปแล้วก็จับแน่นๆไงแล้วก็ ดึง อันนี้มาจากไหนเนี่ย
เอาอันนี้มุกก็ทำเอง นี่ค่ะ
กลับไปจำมือแล้วค่ะ
เดี๋ยวนี่ค่ะที่เราทำเองนะคะ
บ้านพี่
อันนี้บ้าน อันนี้บ้านม้าโพนี่ต่อไปบ้านพี่ฝน เอ้ยเคยดูช่องพี่ฝนมากเลยสนุกมากเลยแต่ว่าเป็นเกมโดบ ทำแบบไหนต่อนะคะคะลูกค้าทำแบบไหน
ลูกค้าต้องเก็บของก่อนนะคะ
อุ้ยตัวพี่ฝนหายไปไหนวันนี้ฝนตกมากเลยนะคะทุกคนทำยังไงดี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 
พี่ฝนนี่ไง
พี่ฝนหัวใหญ่จังเลยค่ะพี่ฝนหัวเล็กสิจู
รู้ใจแล้วของหล่นตรงนี้ด้วยค่ะ
คืออะไรอ่ะอุ๊ยคืออะไรอ่ะ
อันนี้รับบุ๊กกับเค้กค่ะ
โอเคค่ะ
เก็บตู้นะคะ แล้วก็เขานอนแป๊บนึง
เอกเอกเอกทำไมไม่เอาสติกเกอร์ใส่ไว้นี่หรอสติกเกอร์ติดนี่ก็หลับตานี่ก็เอาให้สติกเกอร์ติดตรงนี้ก็ติดอะไรก็ได้
โอเค
ลืม เหรอ
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยว เดี๋ยวฉันจะทำนี้เสร็จแล้ว
เป็นทำก็มาจากกระดาษตรงนู้นนะคะนูนเลอะไปหมดเลยใกล้ๆบันไดนะคะทุกคนนี่ไงเห็นบันไดไหมคะ
ไอ้ผ้ามันหล่นจ้า
วิถอดปีดขึ้นล่ะ
แล้วก็ถอดเสื้ออาบน้ำแล้วก็เสร็จแล้ว
เปลี่ยนชุดเหรอคะ
นี่แน่เอาหัวจิ้มมันเลย
เพิ่งมาจากโรงเรียนนะคะทุกคน อีปีอีปีอีปีกับเจ็บหลาย อะไรหรอมาร์ท
นอนแล้วเราแต่งชุดเช้าเสร็จแล้ว
วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะบายเราก็มาดูอันนี้เฉยๆค่ะพวกเราเป็นคนทำเองจากกระดาษนะคะขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบายบายทุกคนนะคะวันนี้ก็ทำมาจากกระดาษทุกคนก็ตัดกรรไกร ก็เอาอะไรมาต่อนะคะ
เอาก็ใส่มาต่อค่ะ
ไม่ใช่เอากระดาษมานี่ก็วาดรูปกระดาษที่ตามใจชอบเลยนะคะนี่ก็เสร็จบอกคุณแม่บอกว่าเอาพลาสเตอร์มาติดสติกเกอร์แบบนี้เหมือนพวกเรา นี่ก็โอเคได้แล้วนะคะ
หรือว่าวาดรูปคนอะไรก็ได้ค่ะ
วาดรูปคนเอามานอนที่เตียงเขานะคะขอตัวลาไปก่อนมาตาบายเพื่อนบาย บาย